เจ้าฟ่างค่ะก็คว้าเหรียญเงินมาฝากพี่น้องชาวไทยของเราได้อีกหนึ่งเหรียญก็คือ
ครับ ครับ
เมื่อวานในการแข่งขันยกน้ำหนักค่ะนักกีฬาไทยก็ขึ้นเวทีประเดิมด้วย 61 กิโลกรัมชายก็คือทางฟ่างธีรพงศ์ศิลาชัย
ครับ อืม
จอมพลังวัย 20 ปีจากศรีสะเกษค่ะเขาก็คว้าเป็นเจ้าของเหรียญเงิน
ครับ
World Cup ปี 2024 ที่ภูเก็ตด้วย
ครับ
ซึ่งก็ปรากฏว่าทางฟ่างเนี่ยเขาก็โชว์การยกได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะแล้วก็ยกผ่านทั้ง 3 ครั้งในท่า snatch ที่ 127 กิโลกรัม
ครับ
130 แล้วก็ 132 กิโลกรัม ส่วนท่า Clean and Jerk ค่ะฟ่างก็ยกผ่านทั้ง
อืม
3 ครั้งเช่นกันก็คือ 167 169 แล้วก็ 171 กิโลกรัม ก็เลยทำให้สถิติรวมของธีรพงษ์เนี่ยอยู่ที่
ครับ
303 กิโลกรัม ก็ดีพอที่จะคว้าเหรียญเงินไปครอง
อืม
ที่ฟ่างเนี่ยเขาได้เหรียญนี้ก็ต้องชมเทคนิคกลยุทธ์การเรียกน้ำหนักของทีมสตาฟไทย
ครับ
เพราะว่ารู้ว่าทางลีฟบินเนี่ยจากจีนเนี่ยเขาก็ต้องการเหรียญทองดังนั้นเนี่ยเราก็เลยได้แค่เหรียญเงินพอ
อืม
สรุปเหรียญค่ะยกน้ำหนักชาย 61 กิโลกรัม เหรียญทองก็เป็นของทางลีฟบินจากจีนค่ะน้ำหนักรวม
อืม
310 กิโลกรัม
ครับ
เหรียญเงินธีรพงศ์ศิลาชัยจากไทยของเราน้ำหนักรวม 303 กรัม ส่วนเหรียญทองแดงค่ะจากแฮมตันมอริสค่ะจากสหรัฐค่ะน้ำหนักรวมอยู่ที่ 298 กิโลกรัมนอกจากนี้พี่ปั๊บ
ครับผม อืม
มันยังมีไวรัลอีกหนึ่งอย่างก็คือช่วงการแข่งขันเนี่ยก็มีแฟนๆชาวไทยเนาะก็แห่แชร์ภาพฟ่างเขาดมยาดมยี่ห้อหนึ่งของไทย
ครับ ครับ
ซึ่งแฟนๆเขาเชื่อว่านี่แหละคือเคล็ดลับที่ทำให้เจ้าฟ่างเนี่ยชนะ
อ่า
กระปุกเล็กยังได้เหรียญเงิน
อันนี้
เอ้ยแล้วถ้ากระปุกใหญ่ขนาดไหนนี่จริงๆมีเหมือนกันนะนี่
อันนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วมั้ง
สปอนเซอร์ต้องเข้าเรามั้งเนี่ยดมเลย
พูดขนาดนี้
จริงๆหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยเราได้มากเลยนะพี่ป๊อป
ฮะ <laughs> เย็นเลย
<laughs> มันดมแล้วเย็นเลยอ่ะ
เย็นขึ้นสมองอ่ะซืดขึ้นสมองซืด
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เจ้าฟ่างเนี่ยเขามีแบบกำลังยกน้ำหนักขึ้นเนาะ
ก็อาจจะใช่นะครับความปลอดโปร่งนะก็ต้องชื่นชมเรื่องของเทคนิคในการเรียกน้ำหนักด้วยคือ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ยกน้ำหนักเนี่ยบางทีเราไปเรียกน้ำหนักที่มันเกินโตเกินไปเนี่ย
อืม
บางทีนักกีฬามันท้อมันเสียความมั่นใจนะยกไม่ผ่านในบางท่าเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เคยยกได้ตอนซ้อมอาจจะยกได้ก็ได้น้องเตยแต่ว่าตอนมาแข่งเนี่ยมันอาจจะเกร็งกล้ามเนื้อมันเกร็งจังหวะในการยกเนี่ยมันไม่ดีพอในการดึงลูกเหล็กขึ้นมาเนี่ยถ้าดึงไม่เข้าจุดไม่เข้าล็อกมันจะทำให้ยกพลาดโดยเฉพาะท่าอย่าง
ใช่ค่ะ อืม จริงค่ะ อืม อืม
clean jerk อย่างเงี้ยบางทีบางคนบอกเอ้ย
ใช่ค่ะ
clean ขึ้นทำไม jerk ไม่ขึ้นนะก็บางทีจังหวะเรากล้ามเนื้อมันเกร็งนะครับทำให้เราเองก็อาจจะเหมือนกับกดดันด้วยนะครับทำให้เราก็อาจจะพลาดไปนะครับอ่ะมาที่เรื่องของเงินอัดฉีดใช่ไหม
เออ อืม ใช่ค่ะ
เงินอัดฉีดได้รับประมาณอย่างน้อยๆนะ 10.1 ล้านบาทแบ่งยังไงแบ่งจากเงินของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ 7.2 ล้านบาทแบบผ่อนจ่าย เงินเดือน 20 ปีนะครับ จากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย 2.4 ล้านบาท แล้วก็เงินจากทางโอสถสภาอีกประมาณ 500,000 บาท เสร็จสิ้นเนี่ยก็ได้ไปประมาณ 10.1 ล้านบาทในเบื้องต้นนะครับ ยังไม่รวมสปอนเซอร์อื่นๆ
ค่ะ
ที่คิดว่าก็น่าจะมีตามมาละสปอนเซอร์พรีเซนเตอร์ไหม
อืม อ่า
โอ้โห เหรียญเงินโอลิมปิกนะครับ ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้ง่ายๆซึ่งหลังแข่งขันฟ่างออกมาให้สัมภาษณ์
ใช่ค่ะ
บอกว่านี่คือโอลิมปิกครั้งแรกก็ตื่นเต้นเล็กน้อย แต่เมื่อทำสมาธิวอร์มร่างกายก็เข้าที่ ความตื่นเต้นก็หายไป ส่วนเงินรางวัลที่อยากจะเอาไปทำนั่นคือการสร้างบ้านให้คุณพ่อ ให้พ่อได้มีบ้านอยู่ที่เหลือยังไม่ได้คิดอะไร ขอบคุณทางบ้านที่เลี้ยงดูจนอายุ 21 ปี แล้วก็
อืม
support มาตลอดตั้งแต่ยังไม่เก็บตัวจนมาเก็บตัวแล้วก็ได้เหรียญโอลิมปิกนะครับ
อืม
สุดยอดนะ
ใช่เจอจริงๆเจอน้องฟ่างที่ภูเก็ตเหมือนกันแต่ว่า
กับ
รอบนั้นรู้สึกว่าเขาก็น่าจะมีเหรียญติดไม้ติดมือกลับมาเหมือนกันแล้วก็ครั้งนี้มาแข่งโอลิมปิกครั้งแรกด้วยใช่ไหม
ครับ
อันจริงๆครั้งแรกอะมาครั้งแรกแล้วเราได้เหรียญเงินเลยอะครั้งต่อไปอะ
ครับ
ทองแน่นอน
เป็นยังไง
ติดตามน้อง
เทนนิส พาณิภัคครั้งแรกเหรียญทองแดง
เหรียญทองแดงใช่
ใช่ปะ
แล้วก็มาคว้าเหรียญทองอีกสองรอบ
ครับผม
ก็ติดตามน้องฟ่างกันต่อไปเพราะว่าเชื่อว่าวงการยกน้ำหนักเนี่ยเขาก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกแน่นอน
ครับ ก็หลายๆคนเองกว่าจะมาได้เหรียญทองก็ใช้เวลานะ
ใช่ค่ะ
นักยกน้ำหนักถ้าจำไม่ผิดฟิลิปปินส์น่ะ
อืม
เล่นมาต้อง8 ปีมั้ง
อืม
ต้องปี 22นะถึงจะได้เหรียญรางวัลนะครับแล้วใช้เวลาโอลิมปิก 4 ครั้งถึงได้เหรียญทองนะที่จำกันได้ก็คือ
อืม
2020 ที่เขาได้เหรียญทองแรกประวัติศาสตร์ของฟิลิปปินส์ในโอลิมปิกนะครับยังอยู่ต่อที่ยกน้ำหนักน้องเตยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะมีอีกหนึ่งคนก็คือทางพี่ออยสุรจนาค่ะเมื่อวานก็คว้าเหรียญทองแดงไปได้
ครับ ครับ
ก็ในท่าสแน็คค่ะเขาก็ยกผ่านครั้งแรกที่ 86 กิโลกรัมจากนั้นเนี่ยครั้งที่2เรียกเหล็ก
ครับ
88 กิโลกรัมแต่จังหวะเหล็กเนี่ยขึ้นล็อกแขนไม่อยู่ก็เลยทำให้เหล็กตกหลัง
ครับ
ก่อนจะออกมาแก้ตัวสำเร็จในครั้งที่ 3 ที่น้ำหนักเดิมเนี่ยทำสถิติอยู่ที่ 88 กิโลกรัม ส่วนในท่า Clean and Jerk ค่ะเขาก็ยกครั้งแรกผ่านที่ 110 กิโลกรัมครั้งที่ 2 ยกผ่านที่ 112 กิโลกรัมแล้วก็ครั้งที่
ครับ
3 เขาเรียกเหล็ก 114 กิโลกรัมแต่ว่ายกไม่ผ่านทำให้สถิติน้ำหนักรวมอยู่ที่ 200 กิโลกรัมก็เลยคว้าเหรียญทองแดงไปได้เมื่อวาน สรุปเหรียญทองแดงหน่อยค่ะ
ครับ
ยกน้ำหนักหญิง 49 กิโลกรัมเมื่อวานก็เหรียญทองเป็นของฮัวจิฮุยค่ะจากประเทศจีนนะคะสถิติก็คือ 206 กิโลกรัมแล้วก็เหรียญเงินจากมิเฮราวาเลนติน่าคัมเบจากโรมาเนียค่ะ
ครับ
น้ำหนักอยู่ที่ 205 กิโลกรัม ส่วนเหรียญทองแดงเนี่ยก็เป็นของไทยสุรจนาคำเบ้า
อืม
น้ำหนักอยู่ที่ 200 กิโลกรัมค่ะ
เท่ากับว่ายกน้ำหนักไทยมี1เหรียญเงินแล้วก็1เหรียญทองแดง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมโอ้สุดยอดนะครับกับการได้เหรียญมาใครจะไปรู้ว่าจะได้เหรียญ
อืม ใช่ค่ะ
ก่อนไปแบบเป็นมามืดปะ
มามืดเลย จริงๆเหมือนทั้งคู่เลยปะ
อ่า ทั้งคู่ไม่มีใครไปสนใจเลยนะเพราะเอาพูดตรงส่วนใหญ่ไปโฟกัสกันที่น้องเทนนิสใช่ไหมหรือว่าโฟกัสกันที่มวยแบดมินตันใช่ไหมโอเคได้เหรียญกันมานะครับมวยสากลก็ได้เหรียญนักเทนนิสก็ได้แล้วก็กูรูเองก็ได้นี่ยกน้ำหนักกลับมานะ
ใช่ อืม แบดมินตันอะไรเงี้ยเออ ใช่ ใช่ค่ะ ใช
เพราะถูก่แบนไปนี่ใช่ไหมครั้งที่แล้วอ่ะเรื่องของสารกระตุ้นต่างๆที่แม้ว่าเราเองบอกว่าจะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาในการทำแต่มีส่วนผสมเข้าไปก็ถูกแบนครั้งนี้กลับมานะครับก็โอ้โหโอเคนะ1เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงนะลุ้นอีกเดี๋ยววันนี้เหมือนมีแข่งอีกด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ